สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล กับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ สนับสนุนโดย TN168 รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดี โทร 099-593-6241 Line ID NUMBER4224 เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ ทีมปืนใหญ่ครับเดินหน้าล่าแชมป์ด้วยการลงตลาดนักเตะสุดคึกคักครับ เปิดตัว ผู้รักษาประตูคนใหม่ครับเกปา อาริสบาลากามาเพื่อขับเคี่ยวตำแหน่งมือหนึ่งกับดาวิด รายา หลังจากนั้นครับก็ติดตามมาด้วยการเปิดตัวมาติน ซูบิเมนดี้ครับมิดฟิลด์ตัวขับเคลื่อนเกมในแดนกลางจากเรอัลโซเซดาด แล้วก็เปิดตัวคริสเตียน นอร์การ์ดจากเบรนท์ฟอร์ดครับ เข้ามาแทนที่ของโทมัส ปาเตและก็จอร์จินโญ่สองคนนี้ก็จะเข้ามาเสริมมิติในแดนกลาง และที่ใกล้ๆแล้วนะเวลานี้ก็คือการเสริมตัวมอสเกล่าครับกองหลังดาวรุ่งชาวสเปนจากบาเลนเซียครับก็ใกล้จะปิดดีลมากแล้วตรวจร่างกายเตรียมเปิดตัว คนนี้ก็จะมาเติมแนวรับให้แข็งแกร่งขึ้น แต่คำถามใหญ่คำถามสำคัญที่หลายคนยังคงรอคอยคำตอบมาเนิ่นนานนั่นก็คือดีลของวิกเตอร์โยเคเรสครับเมื่อไหร่จะสิ้นสุดการรอคอยเสียที จุดนี้ครับสิ่งที่ทำให้แฟนบอลกังวลก็คือทางด้านประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเฟเดริโก วาลันดาสออกมาให้สัมภาษณ์อย่างดุเดือดครับบอกว่าถ้าอาร์เซนอลไม่ยอมจ่ายค่าตัวตามมูลค่าที่แท้จริงของโยเคเรส พวกเราก็จะอยู่กับเขาได้อย่างสบายไปอีก 3 ปี วาลันดาสนี่แกหัวแข็งอยู่แล้วนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเขาก็บอกว่าเดียวนี้ยังไม่ล่ม คือเราก็ต้องฟังหลายๆสื่อนะสื่ออังกฤษพูดอย่างโรมาโน่พูดอย่างสื่อโปรตุเกสพูดอีกอย่างแต่ทิศทางมันเหมือนกันแหละครับมันมีใกล้ กับล่มถ้าฝั่งอังกฤษจะใช้คำว่าใกล้ทั้งฝั่งโปรตุเกสคือจะใช้คำว่าล่มโดยโรมาโน่นั้นบอกว่าการเจรจายังไม่จบครับ ทุกฝ่ายยังคุยกันเรื่องรายละเอียดสุดท้ายโดยเฉพาะเรื่องของโบนัสเพิ่มเติมการบวก add-on เข้าไปเนี่ยแหละครับโดยรายละเอียดเนี่ยมันเริ่มจากอาร์เซนอลครับอัปเดตค่าตัวจากที่60ล้านบวกโบนัส10ล้าน แล้วฝั่งวารันดัสไม่ยอมตอนนี้ขยับเป็น 63.5 ล้าน และโบนัสอีก10ล้านแต่ มันเป็นเงื่อนไขที่ว่าตรงนี้เหมือนได้แล้วนะเหมือนได้แล้วนะแต่มันไปยากตรงโบนัสอีก มันเลยใกล้แล้วก็หยุดแล้วก็ใกล้แล้วก็หยุดแล้วก็ใกล้แล้วก็หยุดอยู่งี้อยู่เรื่อยๆ Sporting Lisbon เนี่ยต้องการให้โบนัส10ล้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายครับแล้วก็การันตีได้เลย ในขณะที่อาร์เซนอลต้องการให้มีทั้งง่ายและยากผสมกัน เพราะในโบนัส 10 ล้านยูโรเนี่ยเขาก็แบ่งจ่ายนะฮะไม่ได้จ่ายโบนัสแบบ 10 ล้านแบบเต็มๆสปอร์ติ้งต้องการให้ 10 ล้านเนี่ยมันเป็นง่ายทั้งหมดเลยง่ายคือยังไงครับผมสมมุติให้ฟังดังนี้นะตัวอย่างก็คือการลงสนามจำนวนเกมขั้นต่ำไม่ว่าจะเป็น 10 นัด 15 นัด 20 นัดอะไรแบบนี้หรือการติดทีมชุดใหญ่ 11 ตัวจริงของอาร์เซนอลสมมติว่าติดปุ๊บเนี่ยเอารับโบนัสไปเลยหรือการลงทะเบียนมีชื่อของทีมในฤดูกาลแรก นี่แบบนี้เลยครับสปอร์ติ้งต้องการเงินเพิ่มที่ว่าได้แน่นอนไม่ต้องรอดูว่านักเตะจะเล่นดีขนาดไหน ส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยต้องการให้มันง่ายบวกยากคือง่ายก็เหมือนที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้1ก้อนและที่ว่ายากก็คือยิงเกิน20 ประตู การคว้าดาวซันโว การคว้าแชมป์ใดแชมป์หนึ่งการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้อยู่ที่ข้อตกลงข้างในครับเราตอบไม่ได้เราไม่รู้เลยว่าเขาคุยอะไรกัน อาร์เซนอลเนี่ยต้องการจะจ่ายเงินตามความเป็นจริงครับถ้ามาแล้วเล่นไม่ได้เล่นไม่ดีก็โอเคเท่าที่จ่ายไปในก้อนแรกก็น่าจะเพียงพอแล้วทีนี้แฟนปืนใหญ่ก็น่าจะเบาใจได้บ้างครับเมื่อมาย้อนรอยกรณีของเปโดร ปอโรแบ็คขวาของสเปอร์ ก็ตอนนั้นก็โดนแบบนี้เหมือนกันครับกว่าจะซื้อขายกันได้โดยดีลนี้เนี่ยทั้งฝั่งเอเย่นก็ช่วยลดไม่เอาค่าคอมโยเคเลสลดค่าเหนื่อยโอ้ช่วยกันทุกอย่างนะ เรียกว่าอยากมามากๆครับนอกจากผลงานการยิงประตูดุเดือด 63 ประตูในฤดูกาลที่แล้วนะ54 ประตูกับสปอร์ติ้ง 9 ประตูกับทีมชาติสวีเดน 20 ประตูมาจากจุดโทษส่วนอีก 43 ประตูมาจาก open play ครับโอ้ผลงาน top มาก top มากแม้จะโดนมีข้อกังขานะครับว่าอยู่ลีกโปรตุเกสมันเล่นง่ายเอาถ้าเล่นง่ายก็น่าจะยิงกันได้ทุกคนสิใช่ไหม ยูเคเลสเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ไว้1ประโยคครับบอกว่าผมเคยอยู่ในอังกฤษหลายปีครับ แต่ไม่เคยลงสนามในพรีเมียร์ลีกเลยแน่นอนครับมันคือความฝันหากได้กลับไปพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งอาร์เซนอลก็เตรียมเดินทางไป pre-season ครับที่สิงคโปร์ในวันเสาร์นี้และมิเกล อาร์เตต้าก็หวังว่าโยเคเรสจะได้ไปด้วย ต้องปิดดีลให้ทันภายในโอ้โหศุกร์นี้ต้องตรวจร่างกายแล้วนะถ้าอย่างนั้นนะตรวจร่างกายเตรียมเปิดตัวแล้วครับอ่ะโยเคเรสผมว่าจบแล้วเดี๋ยวคุยกันเรื่องยากง่ายของโบนัสเนี่ยแหละ มันมีอีกดีลหนึ่งที่ใกล้จะปิดซึ่งข่าวเนี่ยมาก่อนพักหนึ่งแล้วนั่นก็คือ โนนี่มาดูเอเก้ครับ ไม่น่าพลาดแต่แฟนบอลไม่อยากได้ซะอีกถามว่าทำไมถึงไม่อยากได้เพราะแฟนบอลกลัวครับ ว่าตำแหน่งที่ต้องการจริงๆอย่างกองหน้าโอเคกำลังจะจบแล้วปีกซ้ายล่ะเราจะได้ไหมเพราะคุณเอาเงินไปซื้อมาดูเอเก้หมดแล้ว ทีมจะพลาดตัวปีกซ้ายหรือเปล่า จะเป็นเอเซ่ จากคริสตัลพาเลซ หรือจะเป็นโรดิโก้ของเรอัลมาดริดใครก็ได้ครับที่ไม่ใช่โนนี่มาดูเอเก้ โอ้เรียกว่าโนนี่มาดูเอเก้ก็มายังไม่ทันถึงทีมเลยครับโดนแฟนบอลไม่ต้องการซะแล้วสถานการณ์ยากตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับโนนี่มาดูเอเก้แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วสโมสรก็ต้องตัดสินใจแหละครับเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วจะฟังเสียงแฟนบอลขนาดไหน นะแฟนบอลเองก็ควรจะต้องให้เกียรตินักเตะเหมือนกันนะฮะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นแค่คุณไม่ชอบและคุณกลัวว่าจะไม่ได้อีกเป้าหมายหนึ่งในรายของเอเซ่กับโรดิโก้เนี่ยถ้าพูดกันตามความจริงเนี่ยอาจจะต้องรอให้อาร์เซนอลผ่องถ่ายนักเตะในทีมออกไปบ้างครับ เอาของเก่าออกก่อนเพราะเหมือนใช้งบประมาณไปเยอะแล้วเก่าไม่ไปใหม่ไม่มาว่าอย่างนั้นเถอะครับ แต่ถามว่าใครยากง่ายกว่ากัน ต้องมองที่เอเซ่ก่อน ต้องมองที่เอเซ่ก่อนเพราะว่าทั้งฝั่งเอเซ่เนี่ยสามารถแบ่งจ่ายได้ด้วย โรดิโก้เนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ สมมุติว่าราคาเท่ากันถ้าโรดิโก้70ล้านปอนด์แล้ว เอเซ่68ล้านปอนด์โรดิโก้นี่จ่ายเต็มครับค่าเหนื่อยสูงกว่าครึ่งครึ่งเลยแหละ แต่ของ เอเซ่เนี่ย70 68อ่ะเอเซ่68 8เนี่ยโบนัสได้แน่ส่วน60เนี่ยแบ่งจ่ายได้อีกต่างหาก ฉะนั้นดีลที่อาจจะเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นเอเบเรซี่เอเซ่แต่ถามว่าจะได้ไหมต้องรอลุ้นกันครับ เพราะตอนนี้ถือว่าใกล้มากๆแล้ว คำถามที่เรารอคอยกำลังจะได้คำตอบเร็วๆนี้ครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอล เพื่อนๆพี่ๆสาวกเดอะกันเนอร์ครับคิดเห็นอย่างไรครับร่วมพูดคุยกันหน่อยครับเหมือนเดิมหากพูดคุยกันแล้วไม่จุใจไปคุยกันต่อคืนนี้ในไลฟ์ 1 ทุ่มครึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ครับขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ